สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ The Fool นะคะ เข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นไพ่ที่รักอิสระด้วยนะคะ ไพ่เก้าดาบเข้าหาเนี่ย อาจจะมีเรื่องให้ต้องเครียดนะ ให้ต้องกังวลใจนะคะ หรือมีปัญหานะคะ เข้ามานะ ทำให้เกิดความไม่สบายใจ โดยเฉพาะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการเดินทางหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ มีเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างที่จะแย่ๆในช่วงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องระวังนะ กับเรื่องของการเริ่มต้น หรือเรื่องของการเดินทางนะ หรือปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะ ก็ยังต้องรอบคอบด้วยนะคะเดือนนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่หอคอยนะคะ เข้ามากดดันอีกนะ ไพ่หอคอยคือการเปลี่ยนแปลงนะ หรือเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาท เรื่องสุขภาพ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องบ้าน ที่อยู่อาศัย การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม เรื่องของการยกย้ายต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำแหละนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่แบบแกร่งๆเข้ามาบ้างนะคะก็เลยเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะเส็งเอง อาจจะต้องยืนอยู่บนความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องใส่ใจนะกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุด เพราะไพ่ The Fool นี่เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยอยากทำงานอยู่แล้วนะ เป็นเดือนที่เราอยากจะไปนั่น อยากจะไปนี่นะ แล้วเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากหาอะไรเล้าใจทำนะ พอเราหาอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะเข้ามาทำให้เราเกิดความชุ่มชื่นใจปุ๊บ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ได้ และมันส่งผลกระทบกับเรื่องของชื่อเสียงไงนะ ฉะนั้นสิ่งนี้จะต้องควบคุมให้มากนิดนึงนะคะ แล้วก็การลงทุนที่เรามองไม่เห็น หรือการลงทุนที่เราไม่ถนัดเนี่ยนะคะ เราก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะบางคนเนี่ยวางแผนว่าจะไปเที่ยว อ่า นี่แหละในเรื่องของการซื้อนะคะ ในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนี่ต้องระวังนะ อาจจะแบบถูกหลอกก็ได้ หรือว่า อ่า ในเรื่องของอ่าได้ไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะ นี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะเข้ามากดดันคนที่เกิดปีมะเส็งบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไงก็ยังเข้ามาส่งเสริมแหละ หรือเข้ามาสนับสนุนทำให้คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของความสำเร็จมากขึ้น และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้จะมีปัญหานะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันกับเรื่องของการทำงาน รวมถึงอาจจะเข้ามากดดันนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจเกิดขึ้นตำแหน่งนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการยกย้ายเกิดขึ้นก็ได้ หรือตำแหน่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพของการทำงานนะคะ กับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะต้องยืนอยู่บนความระมัดระวังในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุด ในตำแหน่งนะคะของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เพียงแต่ว่า นะอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมนะคะ บางส่วนนะคะ ซึ่งคือบางคนเนี่ยทำประตูรั้วบ้านใหม่ มันอาจจะทึบเกินไปไงนะอันนี้ก็ต้องไปทำให้มันเกิดความโปร่งโล่งสบาย รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการแบบปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบางส่วนคือทำที่จอดรถอ่าอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีการยกย้ายบ้านอยู่อาศัยนี่ก็มองไม่เสียหายอะไรนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องไปดูด้วยว่าตรงส่วนไหนนะที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวหรือเปล่านะคะ ให้ไปทำการแก้ไข มันจะทำให้เรื่องของการแบบเดินเรื่องธุรกิจต่างๆดีมากขึ้นนะคะ แล้วสุขภาพร่างกายก็จะดีมากขึ้นด้วย แล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรักต่างๆในครอบครัวเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ญาติพี่น้องเป็นคนเก่งกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือยังเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนนะคะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจได้นะคะ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่ง บริวารที่แบบ ขยันน่ะหรือว่าเป็นบริวารที่เน้นกับเรื่องของการบริการนะคะ ก็จะเข้ามาส่งเสริมดวงธุรกิจการค้าการขายด้วยนะคะ ซึ่งน่าที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะนำในเรื่องของความสุขมาให้ หรือนำข่าวดีมาให้เช่นเดียวกันค่ะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระวัง จะมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือว่าจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นนะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานร่วมกับเพื่อนเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะของการช่วยเหลือเกิดขึ้นอยู่ แต่คนที่เกิดปีมะเส็งเองก็ต้องรู้จักลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนี่ต้องลดลง แล้วก็ในเรื่องของการทำงานต่างๆนะยังต้องรอบคอบ โดยเฉพาะตำแหน่งของเพื่อนนี่ไม่ค่อยดี เราก็ต้องไประวังอย่าให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งนี่ก็อาจจะกังวลใจนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้ หรือกังวลใจเรื่องลูก กังวลใจเรื่องเพื่อนนะคะ หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ กับเรื่องของการใช้ชีวิตเท่าที่ควรนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็ยังแนะนำว่ายังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ยังจัดการได้นะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยยังไงก็ยังเป็นส่วนสำคัญกับเรื่องของการทำงานอยู่ หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือคลี่คลายปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง แล้วเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆนะคะ ควรที่จะเรียนรู้ศึกษาให้ดี หรือเรื่องของการซื้อหรือการขายอะไรนะคะ ก็ควรที่จะทำให้มันเกิดความถูกต้องหรือเรื่องของเอกสารต่างๆอ่ะกับเรื่องของผลประโยชน์การเงินต่างๆนะคะ จะต้องทำให้ถูกต้องด้วย ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะ ขึ้นไพ่ราชาไม้ ไพ่ราชาไม้นี่เป็นการทำงานระดับสูง อาจจะมีตำแหน่งสูง เป็นถึงขั้นผู้บริหาร หรือบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันยังมีปัญหาหลายอย่าง ทำให้คนที่เกิดปีมะเส็งจะต้องระวัง เพราะอิทธิพลของไพ่เก้าดาบนะคะ และไพ่หอคอยเข้ามาสถิตไว้ มันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะหรือปัญหาค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเดือนด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางติดต่อหรือการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามกับเรื่องงานในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ก็ยังมีปัญหาให้เราต้องจัดการอยู่ แต่มันจะดีหรือมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าช่วงต้นเดือน แต่ก็ยังเป็นเดือนนะคะ ที่ยังต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานให้มากๆ โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของโครงการหรือโครงงานบางส่วนเนี่ยนะคะ หรือการร่วมหุ้นลงทุนอะไรอ่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องพูดคุยกันทำให้เกิดความชัดเจนด้วย จะได้ทำให้เรื่องของการทำงานหรือการลงทุนธุรกิจเกิดความราบรื่นนะคะ คนที่ว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานนะคะ เพราะไพ่การว่างงานยังขึ้นนะ ขนาดไพ่การทำงานสวยขนาดนี้ แต่ยังเห็นไพ่การว่างงานนะ หรือว่าคนที่นะทำงานอยู่อ่ะเดือนนี้ไม่อยากทำงานแล้วนะ อยากจะออกจากงาน อย่าพึ่งนะคะ ไม่งั้นจะว่างงานนานนะ ฉันต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ฉันไพ่การทำงานขึ้นสวยแล้วนะคะ เราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะกับสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามากดดันบ้างนะคะ หรืออาจจะเข้ามาทำให้เราเกิดความเคร่งเครียดนะกับเรื่องของงานบ้างนะคะ แต่ถ้าใช้ความอดทนมองว่าปัญหามันจะอยู่แค่สองเดือน เมื่อผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีกับคนที่เกิดปีมะเส็งแน่นอนนะคะ คนไหนที่ทำงานปกติแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรถามว่าจะมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นไหมมีนะคะไพ่การโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะฉันอาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานนิดนึงส่วนคนไหนนะคะที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานถามว่าสามารถโยกย้ายงานได้ไหม คือไพ่โยกย้ายมันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่านะคะมันยังเห็นไพ่ปัญหาค่อนข้างมากอยู่อ่ะฉันอย่าเพิ่งรีบร้อนกับการโยกย้ายละกันรอดูสถานการณ์ไปก่อนถ้าสามารถหางานที่ใหม่ได้เราค่อยเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดหางานที่ใหม่ไม่ได้นะคะแล้วก็ยังไม่เกิดความชัดเจนอะไรเลยก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานเราก็ดูสถานการณ์ปีนี้ไปก่อนไปเปลี่ยนปีหน้าก็ได้นะคะฉันก็ถือว่ายังไงการปรับเปลี่ยนงานมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วแหละนะคะแต่ว่าไม่ควรที่จะรีบร้อนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ The Fool นี่เป็นไพ่อิสระนะชอบใช้จ่ายเงินนะคะแล้วเข้ามาสถิตในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินอยากให้รอบคอบในช่วงต้นเดือนละกันรวมถึงเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนี่ยังเข้ามาอยู่นะคะแล้วก็ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันด้วยนะคะอันนี้ต้องรอบคอบนิดนึงแล้วก็จะเป็นเดือนที่มีการซ่อมบ้านหรือการซ่อมรถเกิดขึ้นทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะรั่วไหลออกไปรวมถึงบางคนที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงแต่ว่าไพ่การเงินขึ้นเก้าเหรียญนะยังไงยังเป็นไพ่การเงินที่ คนที่เกิดปีมะเส็งนี่หาเงินได้เยอะนะคะแล้วก็ฐานะการเงินก็ค่อนข้างดีแหละเพียงแต่ว่าต้องจัดให้เป็นระบบระเบียบนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องของไพ่เสียหายนี่มันเกิดขึ้นนะคะในช่วงต้นเดือนแหละฉะนั้นค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งอาจจะเข้ามานะคะอาจจะเข้ามาเยอะนะคะในช่วงต้นเดือนแล้วก็รอบคอบนิดนึงถ้าจะแบบซ่อมแซมรถหรือซ่อมแซมบ้านก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะตกลงกันให้ดีไม่งั้นค่าใช้จ่ายจะบานปลายหรือถ้าจะซื้อหรือจะขายรถเนี่ยนะคะก็ต้องคุยเรื่องของราคาให้ดีนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นถามว่าขายได้ไหมมันยังเห็นไพ่เงินขึ้นมันยังขายได้แต่ถ้าเกิดว่า ในช่วงปีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยหรือการขายเนี่ยมันไม่ได้ราคาก็ไม่ต้องรีบนะคะ มันยังเกิดโอกาสกับเรื่องของการขายที่ได้ราคามากขึ้นอยู่ในช่วงปีหน้านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่เดอะฟูนี่รักอิสระนะ นะคะ แล้วก็เก้าดาบเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่หอคอยอีก ไม่ต้องการการผูกมัดนะคะ แต่เดือนนี้เห็นชื่อของไพ่สองถ้วยนี่ไพ่ความรักแท้นะ ฉะนั้นคนโสดนี่มีคนมารักมาชอบนะ แต่เป็นคนที่แบบว่า ยังไม่ต้องการนะคะที่จะรักใครนะคะ เพราะว่าอาจจะกลัวในเรื่องของการสานสัมพันธ์หรือกลัวรักไม่ยืนยาวก็ได้ ถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มีโอกาสจะพัฒนาไหมมีนะ พอไพ่ความรักขึ้น ฉะนั้นคนโสดอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องเปิดใจนะคะ ที่จะคบหาใครสักคน หรือเปิดใจให้กับเรื่องของความรักบ้าง จะได้มีเรื่องของความสุขเกิดขึ้น แต่ถ้าในกรณีกลับกัน เราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยหรือพัวพันในเรื่องของความรัก เขาเป็นรักที่เขารู้สึกจริงจังกับเราไหม จริงๆเนี่ยนะคะไพ่เดอะฟูนี่เขายังไม่ต้องการผูกมัดนะ แต่ไพ่สองถ้วยมันขึ้น ก็หมายความว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ต้องการการผูกมัดอะไร แต่ถ้าความสัมพันธ์มันดี มันคุยกันรู้เรื่อง มันผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ ความสัมพันธ์มันคลิกกันน่ะนะ อนาคตมันก็รักกันได้นะ แล้วก็มีโอกาสจะพัฒนานะคะ ถามว่าคนที่เข้ามาเขารู้สึกพิเศษกับเราไหม รู้สึกพิเศษนะ พอไพ่ความรักขึ้นนะคะ แต่ว่าเขายังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่รักแท้ มันยังไม่ใช่ความรักที่รักกันจริงไง ฉะนั้นคนโสดก็ต้องใจเย็นนะ พัฒนาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักนะ ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ก็เป็นความรักที่ดี บางคู่เพิ่งแต่งงานกันเลยนะ แต่งงานกันมาได้ประมาณแบบสามเดือนกว่าๆหน่อยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ยังหวานชื่นอยู่ แต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามามากนะคะ มันก็เป็นเดือนที่เราต้องกระชับความสัมพันธ์นะ เพราะความรักอาจจะจืดจางลงไปหรือเปล่า หรือมันมีความขัดแย้งกันน่ะ มันเลยจะมีเรื่องของการแบบทำใส่กันนะคะ ไม่รักกันเหมือนเดิมละนะ หรือความรักจืดจางลงไป หรือว่าไม่ได้ความสำคัญเท่าที่ควร ไม่ได้ความสำคัญเหมือนเหมือนที่รักกันใหม่ๆอะนะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องไปกระชับตรงส่วนนี้นะคะ เพราะคู่ครองรักอาจจะแบบ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะ หรืออาจจะแบบ คู่ครองคนรักไม่ได้ใส่ใจก็ไปเที่ยวไง ไปเที่ยวเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่านะ เพราะว่า สามีภรรยาไม่ได้รักอ่ะ ไม่ได้ใส่ใจก็รู้สึกว่าเราไม่ได้มีคุณค่ากับเขาเลย อาจจะออกไปเที่ยวนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีเรื่องของการนอกใจได้อะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นน่ะในเรื่องของสามีภรรยาต้องไปปรับกัน ถามว่ายังรักกันไหมยังรักกันแหละ แต่ว่า มันมีทิฐิอีโก้นะ ทำให้แบบไม่กล้าที่จะบอกรักกัน ทำให้แบบไม่กล้าที่แสดงในเรื่องของความรักต่อกันเนี่ยนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ความคิดแปลกๆนะนะ แล้วก็เหมือนกับว่า มันอาจจะมีคนมายุยงก็ได้อะนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอยากให้ไปปรับกันละกัน แล้วก็ยังเป็นคู่ที่รักกันนะคะ สุขภาพร่างกายนี่ต้องระมัดระวังนะ อาการแบบโรคเครียด โรคไมเกรน คิดเยอะ นะคะ แล้วก็นะคะ อาจจะมีเรื่องของอาการเป็นตะคริวด้วยนะ หัวใจความดันค่ะ เรื่องของอุบัติเหตุนี่ต้องระวังเลย ไพ่หอคอยเนี่ย อุบัติเหตุจากการทำงานนะ หรือว่าเรื่องของการผ่าตัดต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องสุขภาพร่างกายยังต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบขับถ่ายต่างๆด้วยนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดื่มน้ำ ฉันอาจจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนิดนึงนะคะ คือบางคนดื่มน้ำน้อยนะ ฉันต้องแบบปรับนะคะ ในเรื่องของสมดุลในร่างกายด้วย แล้วก็โครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะมีอาการอักเสบบ้างแหละ คืออาการปวดหัวเข่าไงนะคะ แล้วก็อาการปวดเหงือกปวดฟันนะคะ นี่ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะเส็งอย่างเดียว สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะ เพื่อนหรือญาติพี่น้องคู่ครองคนรักอ่ะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย ต้องไปเตือนกัน หรือต้องไปใส่ใจกันให้มากหน่อย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ถือว่าอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้น หรือเรื่องของการเดินทางนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่ เพียงแต่ว่ายังต้องรอบคอบอยู่ เพราะการทำงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังเป็นการทำงานหรือการลงทุนที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ หรือยังต้องรอบคอบกับเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนให้มากหน่อย หรือคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะ ก็ต้องใส่ใจหรือสร้างผลงานให้มากๆ รวมถึงคนที่ทำงานประจำอยู่ดีๆไม่อยากทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนว่ามีความเป็นตัวตนค่อนข้างสูง ถ้าเกิดไม่ได้ตามใจตัวเองนะ ก็พร้อมที่จะออกจากงานได้ทุกเมื่อ ระวังจะเป็นคนว่างงานนะคะ ฉะนั้นเราต้องแบบใส่ใจกับเรื่องงานต้องกระตุ้นหรือต้องหาในเรื่องของไอเดียใหม่ๆนะ กับเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วย แต่ถ้าช่วงนี้ธุรกิจการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ แล้วก็อาจจะมีนะคะข่าวคนเจ็บคนป่วยแหละ หรือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยเยอะนะคะ ส่วนการเงินก็ถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะนะ ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันนะคะ ค่าใช้จ่ายจะมาก ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงนะที่จะพบคู่อุปถัมภ์แต่เป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลาปรับกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ยังเป็นคู่ที่เป็นคู่กันนะ เพียงแต่เดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมาเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือต้องใส่ใจกันให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันจันทร์ ถ้าทำงานนะคะ ข้าราชการทหารตำรวจนะคะ หรือว่าทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นแพทย์สนามนะ แล้วก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นช่างเป็นวิศวะนะคะ หรือทำงานแบบ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าการขายรถเนื้อหรือว่าอ่าเรื่องของเต็นท์รถต่างๆนะคะ หรือขายรถมือหนึ่งมือสองประมาณนี้หรือการขายประกันนะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถด้วย หรือประกันสุขภาพต่างๆ อันนี้มองว่ายังเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ รวมถึงคนไหนที่ทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้ก็มองว่าใช่ หรือว่ากำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าคนที่ทำงานประจำอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ฉันยังยังต้องพยายามนิดนึงนะ แต่ถือว่าจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาแต่เดือนนี้จะมีปัญหาการซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือการยกย้ายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่เป็นการคบซ้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวัง จะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะ แต่ถ้าคนที่เกิดนะคะ วันจันทร์นี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่เราเป็นคนแบบ วางแผนเอาไว้แล้วว่าเดือนนี้เราแบบจะทำแบบลงรถลงจอดรถใหม่ หรือว่าเราจะแต่งรถเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน ถึงแม้ว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานบ้างนะ แต่ถือว่ายังสามารถควบคุมนะคะ หรือสร้างความสำเร็จได้เป็นอย่างดี การเงินรายได้ยังเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ จะเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงหรือหน้าตาดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะ แล้วคนที่เกิดวันอังคารถ้าไปสมัครงานหรือรอการถูกโปรโมทหรือรอการสอบบรรจุเนี่ยจะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี้ส่งผลในด้านดีมากๆ ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จการพูดคุยเจรจาข้อตกลงนะคะ จะราบรื่นนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้านะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ เด่น หรือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจในช่วงนี้นะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลย อาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรหรือการเงินนะคะ บางส่วนหรือการเงินปันผลเข้ามานะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของรายได้การเงินโดดเด่นมากๆ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความรักที่ต้องพูดคุยกันหรือพัฒนากันให้พ้นสามเดือนนะคะ มีโอกาสจะพัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ให้และรับอย่างเท่าเทียมอยู่ มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของปัญหาการทำงาน ตกงานว่างงาน สมัครงานไม่ได้ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะถูกปลดออกจากงาน หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้าย หรือการถูกสั่งยกย้ายเนี่ยอาจจะเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการทำงานนี้ต้องระวัง แล้วก็ต้องรอบคอบเรื่องของอารมณ์ด้วยเรื่องของความใจร้อนนะคะ อาจจะทำให้เรื่องของการทะเลาะวิวาททำให้กระทบกับเรื่องของการทำงานได้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าหรือปัญหากับเพื่อนเนี่ยนะอาจจะเข้ามานะคะ คือบางคนถูกลดตำแหน่งนะ ฉันยังต้องรอบคอบนะคะ การเงินนี่ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องงานแล้ว ค่าใช้จ่ายการเงินก็ค่อนข้างแบบรั่วไหลออกไปเยอะนะ คือบางคนต่อเติมบ้านมานานแล้วแต่ไม่เสร็จสักทีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการโยกย้ายด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลายอะนะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินต้องระวังนะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากัน ทำให้เรื่องของความรักมีการทะเลาะวิวาทกัน หรือถึงขั้นใช้กำลังหรือแยกกันอยู่เลยนะ ฉันต้องรอบคอบด้วยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ หรือว่าเรื่องของการผ่าตัดอาจจะเกิดขึ้น ระมัดระวัง อย่าไปอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยง หรือสถานที่ที่ยังยังสร้างไม่เสร็จน่ะนะคะ อาจจะได้รับอุบัติเหตุหรือได้รับความเสี่ยงได้นะคะ ที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นงานเกิดขึ้น เข้าไปเป็นพนักงานใหม่นะ หรือมีการเข้าไปฝึกฝนอบรมงาน หรือนะอาจจะเป็นเดือนที่มีลูกน้องนะคะ เข้ามานะคะ ร่วมงานใหม่ก็ได้นะ ก็เป็นเดือนที่การทำงานเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบต้องระวังนะคะ หรือว่า ต้องแบบพยายามปรับอะกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกน้อง เรื่องบริวาร เรื่องของหัวหน้า เรื่องของเพื่อนนะ ในช่วงนี้ก็ต้องปรับกันให้เยอะๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาแต่จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติม หรือเรื่องลูก เรื่องบริวารเนี่ย หรือเรื่องเพื่อนเนี่ย อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดไม่เด่นนะคะ เพราะเป็นไพ่คนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน อันนี้ให้ไปปรับกันให้มากๆนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่การทำงานยังมีปัญหาโดยเฉพาะงานหรือโครงการที่เราเสนอไปนะคะ อาจจะไม่ราบรื่นหรือต้องนำกลับมาแก้ใหม่ หรือมีคนขัดแข้งขัดขากับเรื่องของการทำงาน หรือว่าธุรกิจที่ลงทุนมันมีการแข่งขัน หรือมีคู่แข่งทางการค้านะคะ แล้วก็เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนน่ะกับคนในครอบครัวนะคะ ก็ต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่อง เพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือคนที่ร่วมหุ้นลงทุนกันอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้มันอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะ เรื่องของความขัดแย้งกันกับเรื่องของการทำงานหรือการร่วมธุรกิจกันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องนะ คนไหนที่มีความคิดอยากจะแบบทำธุรกิจกับคนในครอบครัวกับคนรักอ่ะก็ต้องปรับความคิดกันให้มากหน่อย ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายกับผู้ครองคนรักก็ได้หรือคนในครอบครัว หรือปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินน่ะอาจจะเข้ามานะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักแท้แต่รักมีอุปสรรคค่ะนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบใจเย็นปรับกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ ก็คือเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของทิฐิอีโก้นะ หรือในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะจืดจางลงไปได้นี่ถ้าไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพุธค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ วันศุกร์ วันจันทร์ วันอังคารค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสแหละผู้ใหญ่นะ เข้ามาให้โอกาสหรือให้การช่วยเหลือ เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะเส็งอาจกำลังจะตัดสินใจอะนะ กับเรื่องของการทำงานด้วยนะ แต่ถือว่ายังไงก็มีโอกาสที่ดีในช่วงนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกงานนะ หรือมีโอกาสในเรื่องของแบบความ การสร้างความก้าวหน้านะ หรือการลงทุนในช่วงนี้นะ แต่ว่าทุกทุกการลงทุนต้องหาข้อมูลนะ ฉะนั้นถือว่างานมีโอกาสแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน ไพ่แสงสุขบอกระวังนะ ความใจดีนะคะ ที่มีมากจนเกินไปอาจจะถูกเอาเปรียบด้านการเงิน หรือถูกหลอกถูกโกงได้ หรือการเงินที่เรารอคอยนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะ ฉะนั้นยังต้องระวังเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายอยู่นะคะ หรือการถูกเอาเปรียบด้านการเงินแหละ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่เป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลาหรือต้องปรับกันนะ หรือต้องศึกษานะคะกันไปก่อน สำหรับคนโสดเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นความรักแบบ รักแบบสั้นๆน่ะ รักแบบไม่ยาวนาน ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆนิดนึง มันอาจจะไม่ใช่รักที่ ที่มั่นคงหรือยาวนานอะไรในช่วงนี้นะคะ มันเป็นการรักแบบเล่นๆนะคะ หรือการจีบแบบเล่นๆสนุกๆอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องใส่ใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือเปล่า ไปกันพากันไปท่องเที่ยวพากันไปฮันนีมูนน่ะนะ จะทำให้เรื่องของความรักสดชื่นมากขึ้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าความรักมันมีแต่ความแบบจืดจาง กำลังรอคอยนะ หรือว่าอาจจะเป็นคู่ที่วางแผนเอาไว้แล้วด้วยซ้ำว่าจะแบบไปไปท่องเที่ยวด้วยกันอ่ะ ก็อาจจะเป็นเดือนนี้แบบรอคอยให้มันถึงกำหนดจะได้ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ฉะนั้นพยายามอย่าเลื่อนนะ ฉะนั้นก็ต้องแบบทำให้เรื่องของความรักมีความสุขด้วย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในที่ที่มีฝุ่นมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของความดันด้วยค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ